ห้า skill ความโหดของผลแก๊สใน Blox Fruits จะมีอะไรกันบ้าง อย่าลืมไปอุดหนุน DZee โซนไก่ตันของแท้กันด้วยนะจ๊ะ มีไก่เทพมาเลือกมากมายเลย และฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง หมื่น ไลค์กันด้วย หนึ่ง. ดาบแก๊ส skill การคลิกของผลแก๊สนี้ มันก็จะมีลำแสงแก๊ส หรือว่าดาบแก๊สออกมา และมันก็สามารถโจมตีแบบชุบๆชับๆได้อย่างรวดเร็วและต่อเนื่องกันด้วย และมันก็เท่พอสมควรกันเลย สอง. skill Z มันก็จะเป็นการปล่อยระเบิดแก๊สออกไปข้างหน้า และ skill นี้ก็สามารถล็อกคู่ต่อสู้ได้ด้วย แถมมันก็สามารถจับทีละหลายๆตัวกันด้วยเช่นกัน เหมาะสำหรับการต่อ combo มาก สาม. skill X skill X ของผลนี้ก็เป็นการปล่อยควันออกไปปกคลุมพื้นที่รอบตัว และมันก็สามารถ stun ศัตรูได้ด้วย สี่. skill C skill C ของผลนี้ก็จะเป็นการเรียกลูกกระจอกออกมา และมันก็สามารถยิงด้วยความเร็วสูงไปยังเป้าหมาย สร้าง damage ได้แบบระยะไกล และถ้าเราชาร์จนานๆ มันก็จะแรงขึ้นด้วย ห้า. Gas Fusion skill V มันก็จะเป็นการปลดปล่อยแก๊สออกมา หรือการแปลงร่างนั่นเอง และมันก็จะทำให้เรากลายเป็นยักษ์ในตะเกียง และเมื่อเรากลายร่างแล้ว พลังอำนาจของเราก็จะเพิ่มแบบมากขึ้นเยอะ และ skill ต่างๆก็โหดขึ้นด้วย แถมมันก็สามารถยืนบนน้ำได้อีก เอาไปทำอีเวนต์ทะเลนี่สบายโคตรๆเลยล่ะฮะ และนี่ก็คือ